สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ กลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมจะนำเรื่องราวนะครับการเดินธุดงค์ของหลวงปู่ตื้อ อจลธัมโมนะครับซึ่งเป็นสมัยแรกๆที่ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่นนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านก็ได้ออกไปสำรวจนะครับ ถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าตามการมอบหมายของหลวงปู่มั่นด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการทดสอบกำลังใจของหลวงปู่มั่นนั่นเองและท่านก็ได้พบกับความมหัศจรรย์มากมายที่ถ้ำแห่งนั้นด้วย เรื่องราวมีอยู่ว่าเมื่อครั้งที่หลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงจังหวัดเลยนะครับท่านก็ได้ทราบข่าวว่า หลวงปู่มั่นพร้อมด้วยพระอุบาลีคุณูปมาจารย์หรือหลวงปู่จันทร์สิริจันโทนะครับท่านได้มาพำนักสอนกรรมฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ณวัดเจดีย์หลวง เมื่อทราบดังนั้นแล้วหลวงปู่ตื้อท่านก็มีความประสงค์ว่าจะเดินทางเนี่ยไปกราบหลวงปู่มั่นเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ ท่านก็เลยเดินทางนะครับจากจังหวัดเลยเนี่ย ไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่หลายคืนด้วยกันเนื่องจากว่าท่านก็ไม่มีปัจจัยในการที่จะโดยสารมาทางรถไฟนั่นเอง เมื่อมาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับหลวงปู่ตื้อก็ได้ไปกราบหลวงปู่มั่นแล้วก็ได้พำนักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงอยู่ไม่นานเท่าไหร่ท่านก็ญัตติเป็นฝ่ายธรรมยุตโดยมีท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์หรือหลวงปู่จันทร์สิริจันโทนะครับเป็นพระอุปัชฌาย์มีท่านพระครูศรีพิสารสารคุณเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านพระครูนภี ศรีพิสารคุณเป็นพระอนุสาวนาจารย์เมื่อหลวงปู่ตื้อเนี่ยได้บวชเป็น พระฝ่ายธรรมยุตแล้วนะครับท่านก็ได้เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นและก็ได้พำนักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่เพื่อคอยออกกรรมฐานนะครับติดตามหลวงปู่มั่นต่อไป ในระหว่างนั้นหลวงปู่ตื้อเนี่ยก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาอบรมกรรมฐานอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงเป็นเวลาอยู่หลายเดือน ในที่สุดหลวงปู่มั่นและก็สานุศิษย์เนี่ยก็ได้ออกเดินกรรมฐานไปตามถ้ำต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านก็ได้ออกติดตามหลวงปู่มั่นไปในกองทัพธรรมครั้งนั้นด้วย หลวงปู่ตื้อได้ติดตามหลวงปู่มั่นเนี่ยไปตามถ้ำต่างๆหลายแห่ง ก็เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดและเป็นพระที่หลวงปู่มั่นเนี่ยไว้วางใจมากนะครับในระหว่างการออกธุดงค์ ดังนั้นแล้วนะครับหลวงปู่ตื้อเนี่ยจึงเป็นลูกศิษย์เอกของหลวงปู่มั่นซึ่งเป็นที่รู้กันในช่วงเวลานั้นหลวงปู่มั่นนะครับได้พาคณะศิษย์เนี่ยออกธุดงค์ไปทางเหนือ ของจังหวัดเชียงใหม่ไปถึงเขตอำเภอเชียงดาวได้พำนักปฏิบัติอยู่ที่ถ้ำเชียงดาวระยะหนึ่งนะครับวันหนึ่งหลวงปู่มั่นท่านก็ได้นิมิตเห็นถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าอยู่บนดอยเชียงดาวสูงขึ้นไปนะครับเป็นถ้ำที่มีความสวยงามอย่างมากมีความกว้างใหญ่นะครับแล้วก็มีความสะอาดอากาศปลอดโปร่งเหมาะที่จะใช้เป็นที่ บำเพ็ญเพียรภาวนา ถ้ำนั้นนะครับอยู่บนดอยที่สูงมากยากที่ใครจะขึ้นไปถึงต้องใช้ความอดทนความพยายามที่สูงมากรวมทั้งมีพลังใจที่กล้าแข็งจึงจะขึ้นไปได้ หลวงปู่มั่นเนี่ยต้องการให้พระลูกศิษย์เนี่ยขึ้นไปสำรวจถ้ำแห่งนั้น ก็เมื่อพิจารณาดูแล้วนะครับ นอกจากหลวงปู่ตื้อแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามีใครที่จะเหมาะสมไปกว่านะครับ หลวงปู่มั่นก็เลยได้บอกให้หลวงปู่ตื้อเนี่ยเดินทางขึ้นไปสำรวจถ้ำแห่งนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากฉันภัตตาหารแล้วนะครับหลวงปู่ตื้อเนี่ยพร้อมกับพระอีก3รูป ได้พากันออกเดินทางขึ้นสู่ยอดดอยเชียงดาวเพื่อไปสำรวจดูถ้ำตามภารกิจที่หลวงปู่มั่นได้มอบหมายไว้ให้หนทางที่ขึ้นสู่ยอดดอยนะครับก็แสนจะลำบากมากเพราะต้องปีนเขาสูงไม่มีทางอื่นที่จะเดินทางลัดไปได้ต้องปีนป่ายเหนี่ยวเกาะไปตามแง่หินหลังตัวขึ้นไปแล้วก็เสี่ยงอันตรายอย่างมากหลวงปู่ตื้อเนี่ยได้เล่าให้สานุศิษย์ฟังว่ายิ่งสายก็ยิ่งเหนื่อยบางแห่งทางแคบมากๆต้องเดินเอี้ยวตัวหลบไปทีละคนเท่านั้นบางช่วงต้องปีนป่ายและห้อยโหนเพราะไม่มีทางเลี่ยงอื่นต้องเสี่ยงชีวิตเอานะครับคณะของหลวงปู่ตื้อเนี่ยก็ปีนป่ายถึงยอดเขาประมาณ 5 โมงเย็น แต่ไม่มีวี่แววว่าจะพบถ้ำ ตามที่หลวงปู่มั่นได้นิมิตเห็น แล้วก็ไม่ทราบว่าถ้ำอยู่ที่ไหนด้วย บริเวณรอบๆไม่ได้ส่อเขาเลยว่าจะเป็นถ้ำเลยนะครับคณะต้องเดินทางอยู่บนเขาอีก4ชั่วโมงกว่าๆบนยอดเขาเนี่ยก็มีลมแรงมากตกกลางคืนยิ่งพัดแรงจนตัวแทบจะปลิวเลยนะครับไปตามแรงลมจะหาถ้ำเล็กๆพอจะหลบก็ไม่มีในคืนนั้นก็ไม่ได้หลับนอนกันเลยนะครับพระทุกรูปเนี่ยต้องใช้เชือกตากผ้าที่เตรียมมานะครับไปผูกมัดตัวกับต้นไม้แล้วก็นั่งสมาธิภาวนากันทั้งคืนยิ่งดึกลมก็ยิ่งแรงนะครับพอรุ่งเช้าเนี่ย ปรากฏว่ามีญาติโยมเนี่ยจัดภัตตาหารมาถวายซึ่งคนพวกนั้นนะครับก็เป็นพวกชาวเขานั่นเองนะครับซึ่งอาศัยการทำไร่อยู่บนยอดดอยเนี่ยอย่างถาวร เมื่อฉันเสร็จแล้วก็พากันเดินทางต่อไปแม้จะเดินอยู่บนหลังเขานะครับหนทางก็ยากลำบากเหมือนตอนการปีนป่ายขึ้นมาแรกๆคณะของหลวงปู่ตื้อเนี่ยก็อยู่จนถึงเที่ยงวัน ก็มาถึงบริเวณหนึ่งที่เข้าใจว่าน่าจะเป็นถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าตั้งอยู่นะครับ บริเวณข้างหน้านะครับเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ต้องใช้ขอนไม้เกาะเป็นแพจึงจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้ พระที่ไปด้วยกันกับหลวงปู่ตื้อนะครับก็ไม่มีใครกล้าข้ามไปหลวงปู่ตื้อก็เลยอาสาข้ามไปดูเพียงรูปเดียว ก่อนจะข้ามน้ำไปนะครับหลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านก็ได้นั่งสมาธิตรวจดูก่อนก็ปรากฏว่ามีเสียงคนเบาๆนะครับพอเสียงนั้นเงียบลงไปนะครับก็มีเสียงพูดว่า งูใหญ่ งูใหญ่ งูใหญ่พูดอย่างนี้ประมาณ3ครั้งนะครับแล้วปรากฏผู้ชายเนี่ยร่างกายบึกบึนสูงใหญ่ผิวกายดำทะมึนเลยนะครับมายืนพูดกับหลวงปู่ว่า ท่านจะเข้าไปในถ้ำไม่ได้หรอกนะที่นั่นมีงูใหญ่เฝ้ารักษาอยู่ หลวงปู่ตื้อก็ได้พูดกับชายคนนั้นว่าที่อาตมาขึ้นมาที่นี่ไม่ได้มาเบียดเบียนใครไม่ได้มุ่งจะมาเอาอะไรกับใครแต่ประสงค์จะขึ้นมาดูถ้ำตามที่หลวงปู่มั่นเนี่ยได้ใช้ให้ขึ้นมาเท่านั้น เมื่อหลวงปู่ตื้อนะครับกล่าวจบแล้ว ชายคนนั้นก็หายไปท่านก็พิจารณาดูต่อไปนะครับเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วท่านก็ออกจากสมาธิ แล้วท่านก็จัดแจงหาขอนไม้มาทำเป็นแพนะครับเอาเทียนจุดไว้ที่หัวแพแล้วก็เกาะแพลอยข้ามน้ำไปยังอีกฝั่งตรงข้าม ท่านก็ลองอย่างดูนะครับว่าน้ำมีความลึกแค่ไหนนะครับก็ปรากฏว่าอย่างไม่ถึงก็แสดงว่ามีความลึกอย่างมาก เมื่อหลวงปู่เนี่ยเกาะแพไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วจึงได้พบถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับตามที่หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านได้นิมิตเห็น เป็นถ้ำที่มีขนาดที่ใหญ่โตมาก กว้างขวางมีความสวยงามอย่างมากอากาศก็ปลอดโปร่งสบายพื้นถ้ำสะอาดสะอ้านเหมือนกับว่ามีคนดูแลปัดกวาดเป็นอย่างดี หลวงปู่ตื้อท่านก็ได้เดินเข้าไปสำรวจภายในถ้ำนะครับในถ้ำก็มีแสงสว่างอยู่ในตัว แม้ว่าจะเดินเข้าลึกไปแค่ไหนถ้ำก็ไม่มืด ถ้ำนี้มีลักษณะที่พิเศษกว่าถ้ำอื่นจริงๆลักษณะของถ้ำกว้างนะครับแล้วก็ยาวลึกเข้าไปในเขาด้านหลังถ้ำออกไปก็มีแอ่งน้ำธรรมชาติน้ำใสสะอาดน่าดื่มกินด้านนอกถ้ำออกไปข้างหลังมีป่าไม้ประเภทไม้ผลนะครับที่อุดมสมบูรณ์ ใบไม้เขียวชอุ่มเหมือนได้รับการดูแลอย่างดี ส่วนด้านนอกถ้ำที่อยู่สูงที่สุดนะครับก็เป็นหน้าผาที่สูงชันมาก ไม่มีใครที่จะขึ้นไปได้หรือว่าถ้าขึ้นไปได้ก็คงไม่คิดจะลงมา หลวงปู่ตื้อท่านก็ได้นั่งสมาธิภาวนาอยู่นาน พบว่ามีพวกกายทิพย์เนี่ยเข้ามาหาท่าน แล้วก็พบกับวิญญาณชีปะขาวน้อยรูปหนึ่งนะครับเป็นผู้เฝ้าดูแลรักษาถ้ำแห่งนี้ ชีปะขาวน้อยก็มาบอกหลวงปู่ว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้อยู่ที่ถ้ำนี้แล้วแล้วชีปะขาวนั้นก็หายตัวไป หลวงปู่ตื้อท่านก็ได้พักบำเพ็ญภาวนานะครับอยู่ภายในถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าจนครบ5วัน ก็ได้พาหมู่คณะเนี่ยเดินทางกลับลงมาทางเดิม ทีนี้หลวงปู่มั่นก็ได้สอบถามคณะสำรวจนะครับว่าถ้ำเป็นอย่างไรน่าอยู่จริงไหมนะครับหลวงปู่ตื้อก็ได้กราบเรียนนะครับว่าในถ้ำนั้นสวยงามมากจริงๆครับแต่ไม่มีบ้านคนอยู่เลยพวกกับผมนี้ฉันใบไม้ตลอด5วันบ้านคนก็ไม่มีไม่รู้จะไปบิณฑบาตที่ไหน อีกประการหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญมากก็คือลมพัดแรงมากพัดหูพัดตาอยู่กันลำบากถ้าหากอยู่ในถ้ำเนี่ยก็สบายมากครับ อันนี้ก็เป็นการรายงานเรื่องราวการสำรวจถ้ำ พระปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับต่อหลวงปู่มั่น ทีนี้หลวงปู่มั่นก็พูดขึ้นว่าทำไมพวกคุณเนี่ยไม่พากันเดินเลยขึ้นไป ไปดูบ่อน้ำทิพย์ที่อยู่ข้างหลังถ้ำด้วยล่ะ บ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์นั้นถ้าหากใครได้อาบ และดื่มเป็นการชุบตัวแล้วจะมีอายุยืนถึง 5,000 ปีเลยนะแล้วก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ด้วย หลวงปู่ตื้อก็ตอบว่า พวกผมนี่ก็ขึ้นไปเหมือนกันครับแต่พอขึ้นไปบนหลังถ้ำก็ปรากฏว่าเป็นหน้าผาที่สูงและชันมากสูงราวๆ 10 ถึง 15 วาขึ้นไปไม่ได้ครับเพราะหน้าผาสูงมากจริงๆเดินทางอื่นก็ไปไม่ได้กับผมเดินวนอยู่รอบๆเนี่ย 2-3 รอบก็หาทางขึ้นไม่ได้ หลวงปู่มั่นก็เลยได้ตอบต่อว่าพวกเรานี่คงไม่มีบุญวาสนาจริงๆนะบารมีที่จะเหาะก็คงไม่มีก็เลยพากันเดินลงมาจนเท้าแตกหมดแต่ก็ถือว่าดีแล้วที่มีความอดทนภาคเพียรจนเดินขึ้นไปถึงและลงกันมาได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับการเดินธุดงค์ไปยัง ถ้ำพระปัจเจกพระพุทธเจ้าที่หลวงปู่มั่นเนี่ยได้มอบหมาย ให้หลวงปู่ตื้อเนี่ยขึ้นไปสำรวจนะครับซึ่งน่าจะเป็นการทดสอบกำลังใจของหลวงปู่ตื้อในช่วงแรกๆที่ได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่มั่นนะครับ ผมก็มีเรื่องราวอีกมากมายนะครับเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับ พระกรรมฐานสายป่าแล้วก็ครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์อีกมากมายนะครับมาเล่าท่านได้ฟังนะครับสามารถกดติดตามผมได้ที่ช่องบน YouTube ช่องนี้นะครับช่อง FaithThaiStory นะครับแล้วก็มีเพจ Facebook ด้วยนะครับที่เพจภารกิจเที่ยววัด ยังไงโอกาสหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ